สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราไปธนาคารกันนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะถอนเงินมาเพื่อทำวัตถุประสงค์อะไรนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับผม ทำการเบิกเงินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในนี้ครับ เป็นจำนวนเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยไปนับกันนะครับ
อันนี้ก็คือ <coughs> เงินนะครับที่เราไปทำการเบิกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จากธนาคารเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวมาดูว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะ นี่เลย นะ วันนี้มาที่นี่นะครับ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับก็คือ 3 ไร่ด้วยกันนะครับ อันนี้มีผู้บุกรุกนะครับเนี่ย ตอนนี้ผู้บุกรุก หนึ่ง <laughs> สอง สาม ผู้บุกรุกนะครับ
ความคืบหน้าของสวนนะครับ มื้อนี้ก็มาขุดสระนะครับ ตอนนี้ก็ความคืบหน้าเพิ่นก็กำลังจกแล้วก็แต่งขอบนะครับ ก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่ช่วงบ่ายๆนะครับมานะครับ อันนี้ดินแล้วเราก็จะเอาไปทำการปรับแต่งพื้นที่นะครับ ก่อนที่จะทำการไถแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ ขุดน้ำก่อน กว่าสิได้ขุดเพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือมันต้องให้แล้งฝนก่อน นี่ ตอนนี้ฟ้าก็โปร่ง ฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้ นี่แหละ จั่งสามารถขุดได้ คันมันมีฝนหลายก็ย้านดินมันหล่มอะนะครับ เดี๋ยวจั่งเบิ่งตอนที่เขาแล้วอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ นี่บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ หญ้าก็ขึ้นรกคักแล้วล่ะ
กลับแล้ว เนี่ยลุง โตพุ่นจะฮอดอยู่บ่ สายลง
อ้อมรั้วแล้วนะครับ ครับ มาดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างนะครับ ก็หลังจากที่เรามีการขุดสระนะ ตัวนี้นะครับ ขุดสระไปแล้วก็ถมดิน ยกพื้นดินตัวนี้เราจะปลูกเป็นเถียงน้อย แล้วก็มีการปลูกต้นกล้วยนะครับ กล้วยแล้วก็มะพร้าว แล้วก็มีผลไม้ก็จะเป็นต้นมังคุดนะ แล้วก็มีต้นมะม่วง ต้นละมุด มีต้นละมุด ต้นทุเรียน ต้นมะม่วง แล้วก็มีมังคุดอีกเหมือนกัน ยังไม่ได้หาเงาะมาปลูกเลย แล้วก็มีต้นทุเรียนนะครับ ตัวนี้ อันนี้ต้นมะนาว นี่ก็ต้นทุเรียนนะครับ ตัวนี้ก็ยาวไปจนสุด อันนี้ระยะทางประมาณ 60 เมตร ยาวสุดแปลงเลยก็คือจะเป็นต้นกล้วยสลับกับต้นมะพร้าว นี่กล้วยก็จะมีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยเขียว ผสมผสานกันไป ตลอดแนวจนสุดนู่นกำแพงนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะมีมะม่วงอีก 8 ต้นนะครับ ตรงที่ตรงว่างตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการไถ ไถแล้วก็จะลง ก็คือจะเป็นโซนนี้ก็คือจะเป็นต้นทุเรียนว่าจะลง 25 ต้น ก็คือลงประมาณ 1 ไร่นะครับ ดินแปลงนี้มัน 3 ไร่ ก็คือ 1 ไร่เนี่ยก็คือจะลงทุเรียนนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะทำการไถ ไถแล้วก็ปรับดินแล้วก็ต้องยก ยกคูยกอะไรขึ้นมานะฮะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ด้านหน้าตรงนู้น เราก็จะปลูกแบล็คเบอร์รี่ เดี๋ยวก็มาดูนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ที่เป็นอยู่ฝั่งด้านข้างก็จะเป็นพวกพืชผักสวนครัว แล้วก็พวกลูกหม่อน ต้นหม่อน หม่อนกินผล เราจะย้ายจากบ้านหลังนู้นมา เพราะว่าพื้นที่มันแคบ จริงๆ ห่างจากบ้านที่พักอาศัยอยู่นี่ ไม่ถึง 1 โลอะ แป๊บเดียวเอง ก็ได้ที่ตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวมาติดตามความคืบหน้าว่าเราจะปลูกอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็อัปเดตเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ